นะ สมาคมหมาหมา นะ คือเราก็ต้องรักษาความปลอดภัยให้ลูกเรานะ เพื่อลูกเราจะปลอดภัยเนาะ มาลูกมา นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ปล่อยสายให้ Tony วิ่งเองนะคะ เพราะว่าหมาเยอะ หมาแต่ละตัวเราก็ไม่รู้ใจเขา พ่อแม่เขาก็ล้วนแล้วแต่บอกว่าลูกเขา friendly ลูกเขาน่ารัก ลูกเขาไม่ดุ แต่เราก็ไม่ไว้ใจ ไป Tony ไปเร็วลูกไปแล้ว come on boy hurry up ฮึบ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 ไหวไหมเหนื่อยไหมลูกหมอมีอุ้มป่ะหมอมีอุ้มไหมครับผม ดิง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 ตุงตุงหากหากว่าเรากำลังสบาย จงตาม Tony มา ไปไหนเราลูก มามามา come on ลีลาทำไมเฮ้ยอ่ะไปลบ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 ไปไปฮึบ Come on boy. ไปไปมามามาไม่ต้องไปเซฮายมันทุกคนป่ะนั้นหรอก เดินดีดิเหนื่อยไหมขอบคุณทุกท่านนะคะ ถ้ารัก Tony ก็กดไลค์ให้ Tony หน่อยนะครับไปมันไป นี่ มีอุ้มปะ ให้หมามีอุ้มไหม ไป มีอุ้มเนาะ Come on boy. สวัสดีนะคะ สวัสดี เพื่อนๆทั้งสามสิบท่านนะคะ ถ้าเอ็นดู Tony ก็ฝากกดไลค์ให้ Tony หน่อยนะคะ เอ็นดูน้อง Tony ก็ฝากกดไลค์ให้ Tony ด้วย เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตปรับกล้องอีกหนึ่งที